สวัสดีครับทุกท่านครับ เมื่อวานนี้ไป ตากแดดมาตัวดำเลย เนื่องจากว่านะฮะไปทำข้าวกล่องนะครับ ให้กับผู้เดือดร้อนที่วัดพรหมรังสีครับ คนจำนวนเยอะมากฮะ นะฮะเยอะมากๆทำตอนแรกกับว่า400กว่ากล่องไปมาตก600แล้วก็มี พวกกันมาช่วยเพิ่มอีก200เป็น800กล่อง หมด เกลี้ยงครับนะฮะ แม้จะเหนื่อยแม้จะแดดร้อนแต่ก็มีความสุขในการที่รู้จักแบ่งปันรู้จักเป็นผู้ให้ เราก็ช่วยตามกำลังนะฮะเพราะผมเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับ ก็มีอาชีพหลักคือดูดวงดูหมอ นะครับ ต่อลงมาก็คือเป็นวิทยากรบ้างนะฮะแต่ตอนนี้ ไม่มีงานเลย <laughs> งานวิทยากรงาน ทำนาย งานที่แบบมีคนเข้ามาดูดวงภายในออฟฟิศไม่มีเลยมีแต่โทรศัพท์บ้างแล้วก็จัดตั้งรหัสเลข ATM หรือจัดวางบริษัทบ้าง แต่ก็มีความสุขในการที่ให้ครับนะฮะ เราไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ชีวิตเนี่ยนะฮะเกิดมาต้องอยู่อย่างมีคุณค่า ต้อง มีความสุขในการที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับ นะฮะไม่ใช่ว่านะครับ มีมากแล้วก็ห่วงหวงเพราะตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้เลยคนเราเนี่ยนะครับ แต่แปลกนะครับคนที่ช่วยๆกันนะส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนที่มีฐานะระดับปานกลางนะครับหรือค่อนข้างจะมี มากกว่าคนที่แบบรวย เพราะว่าคนที่รวยเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าที่เขารวยขึ้นมาได้เพราะเขาห่วงเขาหวง แต่ถามสักนิดว่านะ คุณห่วงคุณหวงมากเกินเนี่ยตายไปเอาได้ไปหรือเปล่าครับ เอาไปก็ไม่ได้นะครับ บางคนเนี่ยเรียกว่าบาทหนึ่งไม่กระเด็นเลยนะฮะ วันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าใช้เงินเป็นนะครับแต่เขาเรียกว่าพวกงกนะครับ พวกเห็นแก่ตัว นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับว่านะฮะมีเยอะในสังคมไทย นะฮะบางคนนี่ถ้าไม่ได้หน้าไม่ได้ตาเนี่ยไม่ทำอะไรละนะครับนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเห็นกันกาดเกลื่อน พวกนี้นะครับเป็นอะไรที่เราต้องบอกนิดนึงว่านะฮะ ชีวิตเขาเนี่ยจะมีความสุขได้อย่างไร ถ้ามองเห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนแต่ตัวเองมีมากมายนะ บางคนเนี่ยมาโชว์รูปโชว์อะไรโอ้โหเที่ยวนะฮะโชว์ความหรูหราอยู่ในบรรยากาศของคนที่เดือดร้อนอันนี้มันก็เกินไปนิดนึง นะครับ ดังนั้นก็ ฝากไว้นิดนึงนะครับว่าถ้าคุณมีมากนะฮะคุณก็รู้จักการเป็นผู้ให้ นะครับมากกว่าที่จะมาเรียกร้องหรือมารับอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะทุกคนนั้นต้องอยู่ในสังคมของการ แบ่งปันครับสังคมในช่วงนี้ถ้าเราไม่รู้จักแบ่งปันเราก็แย่นะครับ เพราะว่าความสุขจริงนั้นมัน มองได้หลายอย่างนะครับความสุขบางคนก็คือการให้ความสุขของบางคนก็คือการห่วงหวง แต่เก็บไว้ไปเก็บมากมายก็สุดท้ายก็เมื่อยามตายไปลูกเต้าก็ทะเลาะกัน นะครับแย่งมรดกกันนะฮะ บางคนเนี่ยตายไปสังคมก็ยังประณามอีกนะครับเพราะไม่รู้จักให้เลย ดังนั้นคือเป็นเบื้องต้นฮะสวัสดีครับคุณไพวันสวัสดีครับคุณวาสนา คุณจรีคุณณฐาพิรมนะครับ ก็เลยบอกว่าเราอยู่เนี่ยอีกไม่นานแล้วครับชีวิตเราก็จะได้พบปกติสุข เหตุเพราะว่าเราไม่เคยทิ้งกัน นะครับ ดังนั้นเรื่องราวต่างๆที่ดูเหมือนว่าจะแย่ๆนะครับ ก็จะมาพบสิ่งดีแล้ว ในช่วงนี้ หลายคนบอกว่าโอเคชีวิตเมื่อไหร่จะหลุดพ้นสักที ขึ้นอยู่ตัวเราเหรอครับถ้าเราไม่ทุ่มกันเราอยู่ในระเบียบวินัยเราอยู่ในกรอบกติกาต่างๆนะครับทุกสิ่งก็ต้องมีดีเข้ามาและเมื่อนั้นคุณก็จะเห็นว่านะครับชีวิตยังน่าอยู่เยอะ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านให้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังให้สุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองไม่มีทุกข์หลุดพ้นจากเรื่องแย่ๆเหล่านี้ไปสักทีขอให้ คุณพระคุณเจ้าพระเดชนะครับขอให้อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับจงช่วยดลบันดาลทุกท่านนั้นได้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจคิดสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองมั่งมีสีสุขครอบครัวอบอุ่น หลุดพ้นจากเรื่องแย่ๆสุขภาพแข็งแรงไม่ติดโควิดขอให้มีเงินมั่งมีมากๆนะครับที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงก็ร่ำรวยกายร่ำรวยสุขภาพกายร่ำรวยสุขภาพใจมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีครับ